ปิติอย่างเงี้ยค่ะและน้ำตาไหล
ติ๊กอยู่กับลูกยี่สิบสี่ชั่วโมง ทุกวัน
แล้วทุกครั้งที่ให้นมอ่ะแล้วเขาหันมามองหน้าเราอ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบ
ลูกเราเนี่ยมันมันมหัศจรรย์มาก
ตลอดเวลาเก้าเดือนทุกอาทิตย์พี่ต้องไปปล่อยปลา
เราจะทำได้ไหมก็ต้องเลี้ยงเขาให้ดีที่สุด
ตื่นเต้นเลยเพราะว่ารอรอมากกรี๊ดอยู่คนเดียว
เจ็บไม่ได้ตายไม่ได้มั้ง
เสียสละ ที่สุด
มันเป็นสัญชาตญาณแค่คุณใช้ความรักคุณมีความรักให้เขาเมื่อไหร่เนี่ย อินสติ้งทุกอย่างมันจะมา
แม่เนี่ย คือ ผู้ให้ที่ ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรกลับคืนมาจริงๆ
ให้ทุกสิ่งได้หมดแม้แต่ชีวิตตัวเองให้ได้
โทรศัพท์ดังแค่เสี้ยววินาทีที่หันหลังไปรับโทรศัพท์ลูกร้องดังแบบสนั่นมากอะหันมาอีกทีคือลูกเนี่ยเลือดเนี่ย ไหลเต็มหน้าเลยเราไม่น่าหันเลยอะ โทรศัพท์มันรอได้อะ
เขาเจ็บเราเจ็บกว่า เมื่อเขาทุกข์เราทุกข์กว่า
สิ่งที่เขาแสดงออกมาเนี่ยมันบอกถึงว่านี่แหละคือสิ่งที่เราใส่ใจและเราอยากให้ลูก
ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่อยากจะให้ลูกเป็นเนี่ย ติ๊กได้เก้าสิบห้า ติ๊ก happy กับลูกมาก
ทุกคนก็ต้องบอกอ๋อหม่ามี้ไม่สบายหม่ามี้อยู่โรงพยาบาลนะอะไรเงี้ยคือเจ้าตัวเล็กแบบอยากซื้อตุ๊กตาไปให้หม่ามี้นะหรือคนโตแบบเฮ้ยต้องมีดอกไม้ไปให้หม่ามี้นะเพราะหม่ามี้ไม่สบาย
ติ๊กว่าลูกติ๊กอาจจะแข็งแรงไม่พอที่แบบวันหนึ่งถ้ามันไม่มีติ๊กเนี่ยลูกจะอยู่ได้ไหมบอกอะไรไม่ได้เลยคือเขาต้องเข้มแข็งเขาต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองวันหนึ่งพ่อกับแม่ตายไปเนี่ยก็มีกันสองคนพี่น้องเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็ดูแล ซึ่งกันและกัน
ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนดีเลิศแต่ขอเป็นคนที่อยู่ในสังคมแล้วก็มีความสุขตลอดไปนะลูก
ไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรก็ขอให้มีสติแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตตลอดไป
ให้เป็นเด็กที่ดูแลตัวเองได้ รอเป็น ทนเป็นแพ้เป็นมีชีวิตของเขาให้ดีที่สุดดูแลครอบครัวตัวเองให้ได้ในอนาคต
ร่างกายเนี่ยมันมีจากไป แต่สิ่งที่คงไว้นั่นคือคำสั่งสอนของแม่
จะสอนเขาเสมอว่าสมมุติถ้าพรุ่งนี้อยู่ตื่นมาไม่มีมามิแล้วเนี่ยอยู่อยู่ได้ไหมดูดูแลตัวเองได้ไหม
จริงๆมีไม่พูดคำว่ารักดีกว่าไหมลูกเพราะว่ามัน มันมากกว่า คำว่ารักที่ที่มีจะให้จริงๆ เอาชีวิตตัวเองนี่แหละค่ะกลับมาให้ลูกเพราะคิดว่า นอกเหนือกว่า เงินทองและทรัพย์สินที่ลูกต้องการก็คือเรา
ประกันให้ลูกเราเป็นเด็กดีในสายตาทุกคน
อยากให้ประกันให้เขาเป็นเด็กที่ มีความสุขตลอดไป
หนึ่งอย่างเราไม่อยากให้มีอุบัติเหตุ เกิดขึ้นเลยเพราะอุบัติเหตุถ้ามันเกิดมาแล้วมันผิดพลาดอะไรขึ้นมาถึงแก่ร่างกายหรืออะไรมัน มันจะเป็นปมกับเขาไปทั้งชีวิตใครจะดูแลเขาได้เท่าที่เราดู
ประกันที่ดีที่สุดสำหรับลูกคือความรักของแม่